ไม่ขำทำไม
หลีดพร้อม
พร้อมการกีฬาสีอ่ะก็สวย
นี่สวยมากเลย อีก5 นาทีก็จะ7:30แล้วไม่รู้นะอุ้มจะไปทันหรือเปล่า ดูใส่สีชมพูกันหมดทุกคนเลย สวยมากเลยนะตอนนี้ สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะกับแม่ก็กำลังจะเดินไปเอา ตอนนี้น้องอุ้มกำลังแต่งหน้าอยู่นะเราตื่นตั้งแต่6 โมงเลยกลัวแต่งหน้าไม่ทัน
ไปไหนแล้วนะ
งานกีฬาสีเราจัดวันนี้วันแล้วอุ้มก็ไปหลีด
มึงไม่ใส่
กำลังจะกรีดตาให้น้องอุ้มนะ เรื่องจะเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้พี่นุ่นกรีดให้น้องอุ้มไม่ชอบเลยนะ ร้องไห้ด้วยว่าพี่กรีดไม่สวย น้องบอกว่ากรีดไม่สวยกรีดที่หนูไม่สวยเลยข้างนี้ก็ไม่เท่ากันข้างนี้ก็ไม่เท่ากันน้องบอกแบบเนี้ย สวยแล้วสวยเลย แม่ทาข้างนี้ต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันเหมือนข้างเยอะไหม
มัน เห็นไหมแม่มันจะมีข้างนึงที่เราแบบไม่ถนัดน่ะ มันจะแบบนิดนึง เห็นไหม
ฉันได้ทำเนตถนัดข้างนี้
เออ
แป๊บนึงลูก ไม่ขำทำไมวะ
ตอนนี้กำลังเข้าถึงช่วงปัดขนตา <laughs> นี้พี่นุ่นก็กำลังเปียผมให้น้องอุ้มนะคะถ้าเปียเป็นแบบเยอะๆแบบนี้แล้วก็มัดแบบสองเขาแบบนี้เป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์แบบนี้เลยก็จะเปียเหลืออีกประมาณ2 ช่อนะ กำลังเตรียมตัวใส่ถุงมือกันแล้ว <laughs> กำลังเตรียมตัวใกล้จะเสร็จละอุ้มหันมาหน่อย
อืม
นี่
เนาะ
สวยอันนี้เป็นโบสีชมพูแบบ
ทำไม
DIY
อันนี้ทำไมลูก
โดยคุณแม่ของเราเองนะคะ
ถ้าอยากดู
แต่งตัวเสร็จแล้วตอนนี้ก็กำลังจะ รีดพร้อม
พร้อม พี่นุ่นทำผมให้
ถ้าจะถ่ายยาวหนูต้องพลิกกล้องอีกด้านหนึ่งอะ
แล้ว นี่เหรอ
เออ
ใช่ทุกคนวันนี้เราก็มาแบบงานกีฬาสีอ่ะก็สวย
นี่สวยมากเลย โดนแสงเมื่อกี้มันแบบสวยมากเลยออร่ามากสวยมาก สีชมพูนะคะวันนี้
นี่สีที่ตัวเองชอบ
อุ้มได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะวันนี้
เมียแล้ว
ร้องเพลงดิ
โอ้ไม่ต้องรอหรอกเมียมันอยากเมีย จำบ่ได้
ร้องไม่ได้
ร้องเพลงอะไรที่จะได้ร้อง
ร้องไม่ได้เลย
จำไม่ได้เลย
ล่าสุด ตอนนี้รถติดมากทุกคนตอนนี้กำลังถึงโรงเรียนแล้วแม่อุ้มมี่
ใช่ใช่ใช่
นี่รถติดมาก ตอนนี้รถติดมากค่ะตอนนี้
จอดไม่ได้รถติดเต็มเลย
ตอนนี้พี่นุ่นน้องอุ้มก็ต้องรถติดมากจ้าเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะไป
ดิฉันบอกว่าให้มานัด7 โมง
พ่อรัด คิวเดี๋ยวพ่อ
7:30
7 โมงคือห้องตอนนี้
ตอนนี้
รัดคิวเดี๋ยวเพียบเลยอ่ะพวกเธอใจเย็น
7:24 นาที
อีก 5 นาทีก็จะ7
พวกเธอ
โมง 7:30แล้วอีก5 นาทีอ่ะ
จริงนะพี่นุ่น
อีก5 นาทีก็จะ7:30แล้วไม่รู้นะอุ้มจะไปทันหรือเปล่า
อาจจะแบบได้เต้นอ่ะเพื่อนได้เต้นแต่เราได้นั่งเนาะเรามาไม่ทันเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเฉยๆก็ได้
นี่กลับบ้าน
ถ่ายรูปแล้วกลับบ้านเลยโอเคปะ
กินหมูกระทะ
ถ่ายรูปแล้วกลับบ้านไปกินหมูกระทะเลย
อะไรล่ะจะเต้นสิซ้อมมาตั้งนาน
อ๋อเหรอ สวยมากเลยอ่ะวันนี้เป็นสีชมพูเป็นตรีมเป็นสีชมพูพี่นุ่นใส่เสื้อ ตัวนี้เป็นตัวเป็นรูป
คู่กับแม่เลยอ่ะ
หมีคลิปนั้นน่ะที่เราไปหาซื้อเสื้อผ้าด้วยกันอ่ะถ้าใครยังไม่ไปดูก็ไปดูด้วยนะ
คือคลิปนั้นอ่ะโอ้มาเลือกตั้งนานเลยกว่าจะเลือกชุดงานกีฬาสีได้ยาก
อ่าฮะนิดเดียวยอด sub ของเราก็จะถึง 30,000 แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาฉลอง 30,000 sub กันนะคะผมน้องอุ้มยาวมากยาวถึงเนี่ยตกหลังเลยตก จะโดนตูดแล้ว
แต่แบบอุ้มถักเปียผมอุ้มจะอยู่ประมาณนี้
สวยผมยาวมากอลีดพองโยโจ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  ถึงโรงเรียนน้องอุ้มแล้วนะคะตอนนี้
คือแบบมันยังอยู่ประเทศญี่ปุ่น
ติดมากตอนนี้ถึงโรงเรียนแล้วแต่ว่ารถติดมากค่ะทุกคน รอ รอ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 
คนสวยแล้วคือโรงเรียนอุ้ยติดเป็น30 นาทีแล้ว
7:30ตอนนี้7:30เป๊ะๆแล้ว น้องอุ้มยังไม่ได้น้องอุ้มต้องไปหาเพื่อนก่อน
ใช่เพราะว่าห้องเราเขาแต่งตัวอยู่ในห้องนะคะทุกคน
ไหนดูดิ
ใช่สีชมพู
จะเต็มจะเต็ม
สีชมพูไม่เห็น
ไม่เห็นสีชมพูเลยค่ะตอนนี้
คือเขาน่าจะอยู่บนห้องกันนะคะทุกคนดูแล้ว
ตอนนี้ก็ลงรถกันแล้วนะน้องอุ้มก็กำลังเดินไปที่ เดินไปไหนนะอุ้มมี่ เดินขึ้นห้องนะตอนนี้ ไปหาเพื่อน
ก็แต่งตัวสีชมพูสวย
ดูใส่สีชมพูกันหมดทุกคนเลย สวยมากเลยนะตอนนี้ สีชมพูเต็มเลยจ้า น้องอุ้มกำลังเดินหาอยู่ว่าสีชมพูของตัวเองอยู่ไหนอ่ะน่าจะเจอแล้ว น่าจะอยู่ตรงนั้นนะสีชมพู นี่ไงสีชมพูอ่ะไปเลยไปเลย
เร็วๆเราจะแต่งตัวเสร็จแต่แล้วยัง
ไปเลยจ้า
นานกว่าอะไรแม่เอ้ย
สวยไหม สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ ร้อนมาก แล้วดูน้องอุ้ม น้องอุ้มอยู่ตรงนู้นเลยนะ ตรงสนามเลย ค่ะไปค่ะ ตอนนี้ teacher มาตามแล้ว <laughs> teacher มาตามแล้วค่ะ ตอนนี้ต้องไปเต้นกันแล้ว ตอนนี้พี่นุ่นกับแม่ก็กำลังจะเดินไปเอา เด็กก็จะมานั่งรอตรงนี้ก่อนเนาะ
ทั้งสี่สีนะครับมาที่ด้านหน้าเต็นท์ได้เลยนะครับ เราจะทำการ เชียร์เพลง
อยู่ร่วมกันนะคะ แล้วก็หลังจากจบเชียร์แล้วก็มีการแข่งกีฬาก็จะเป็นการแข่งกีฬา
กองเชียร์สีส้มขอเสียงหน่อยครับ สีฟ้า สีชมพู
เดินกลับสแตน เดินมาแล้วก็เดินกลับ
งามสง่าสง่าฟ้าสีครามสดใส สดใสสดใสมองเห็นเรือใบเรือใบเรือใบแล่นอยู่ในทะเล ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับสีชมพู ใช้เวลาไปทั้งหมด 4 นาที 5 วิ
อากาศร้อนมากเลยพี่ได้หาอะไรมาพัดให้ ร้อนมากได้หาอะไรมาพัดให้น้อง ร้อนไหม ร้อนมาก <laughs> ร้อนมากจ้า ร้อนมากหลังจากที่เราซื้อน้ำมาแล้วเราก็จะไปหาน้องอุ้มมี่แล้วตอนนี้เพราะว่า อากาศมันแบบ อากาศร้อนมาก แล้วพี่ก็กำลังจะเดินซื้อน้ำแล้วก็เอาไปให้น้องอุ้มมี่แล้วนะ นี่ว่า เป็นไงตอนนี้เต้นเสร็จแล้วเต้นอีกรอบนึงเหลือเต้นอีกรอบนึง เต้นอีกรอบนึงน้องอุ้มก็จะกลับบ้านแล้ว
ไปดูด้วยค่ะ
เป็นไงวันนี้เหนื่อยปะ เหนื่อย สู้ๆอุ้มมี่ตอนนี้สีชมพูกำลังจะไปชักเกยอร์แล้ว
พ่อไม่ยอมมา แต่ต่อไปจะให้แม่
สีชมพูใช่ไหม สีชมพูเย้ ต่อไปชักเกยอร์ทีมสีชมพู ไปแม่ไป ครบหรือยังครบหรือยังครบหรือยัง ไปแล้วไปแล้วยังครบหรือยังถ้ายังไม่ครบแบบแม่จะไป
ยัง
ครบหรือยังครบหรือยัง กี่คนกี่คน ไปเลยไปเลยเย้ เย้ สีชมพูสีชมพู สีชมพูชมพูชมพูเย้ สีชมพูชนะ
เกมแรกนะครับสีชมพูเป็นฝ่ายชนะนะครับ
เย้ เดินไปฝั่งนู้นเดินไปฝั่งนู้น เปลี่ยนฝั่งกัน
เรามาดูในเกมที่2นะครับไปเลยนะครับ
โอเค ดึงดึงดึง เย้ดึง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  ชมพูสีชมพูสู้สู้ เย้ สีไหนชนะคะ สีไหนชนะคะ โอ้ยสีชมพูเอาจบแล้วเหรอ เย้ กูจะแข่งอีกรอบนึง รอบชิงชนะเลิศ ตอนนี้แม่เราก็กำลังจะไปชักเกยอร์กับเขาด้วย ไปยัง อะไรเลย สีชมพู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  สีชมพูชนะ
ในเกมแรกนะครับสีชมพูเป็นฝ่ายชนะไป
เย้ กำลังจะทำอีกรอบนึง ดึง ดึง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  เย้ เย้ ตัวกลับบ้าน
รายการต่อไปนะครับ
เวลาที่เชื่อก่อน
กองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์
กลับแล้วนะ กำลังจะกลับแล้ว ฉันกำลังจะกลับบ้าน บ้านแล้วค่ะ ร้อนมาก
ใช่ครับเพื่อผลงานออกมาให้ดีที่สุด
พ่อมาแล้ว
เสร็จแล้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe
ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้เป็นไง
หอมมากเลยอะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อยแต่ว่าสนุกเนาะกด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย